ครับผมสวัสดีครับ เจอกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะนะครับ อันเมื่อนี้ เฮ็ดแล้วนะครับ พี่น้อง ทำเหล็กนะครับ เหล็กจับงูนะครับ พอดีว่ามื้อนี้อยู่บ้าน งูเข้ามาในบ้านนะครับ บ่เป็นงูอย่างผิดดอกงูงูกินปลานะครับ งูดังแหนะครับ งูละงูงูสาบลายสอนะครับ ก็เลยหาอุปกรณ์ที่หาได้ใกล้โตนะครับ พอดีว่ามีไม้กอล์ฟเก่าๆอยู่หนึ่งอัน แล้วก็เหล็กเหล็กเส้นเหล็กสปริงนะครับ เอามาดัดเป็นรูปนี่นะครับ รูปตะขอ นะให้ดูนี่ดัดเป็นรูปตะขอ แล้วก็แทงเข้ามาในไม้กอล์ฟนะครับ พอดีไม้กอล์ฟบริไซพี่น้อง นี่ แล้วก็แทงเข้าไปในรูนะครับ ในรูแบงค์ตัวนี้แล้วก็พันด้วยเส้นเอ็นนะครับเพื่อความสวยงามนะ อุปกรณ์ที่ใส่กันนี่นะครับ มีหัวฟู่นะครับ มีแก๊สกระป๋อง มีหัวฟู่ มีสายเอ็น มีกาวร้อน มีเบกกิ้งโซดา มีครีม แล้วก็มีมีดนะครับ นี่คือหัวไม้กอล์ฟที่ตัดออกมาแล้วนะ จักเสียวเพนยังได้พี่น้องอันนี้ก็ได้ <laughs> ยี่ห้อใดว่าคนนี้นี่ ครับ ก็ทำสำเร็จออกมานะครับ ก็จะได้ไม้จับงูนะครับ เอาไว้กดหัวงู เอาไว้คล้องงูนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ เหล็กสปริงแข็งดีนะครับ เข้าเอ็นพันเพื่อความสวยงาม นะ <laughs> กระเลือดกระลาดพี่น้องเอ้ยเอา ว่าจะใส่ประโยชน์ได้เนาะครับเนาะนี่แหละไม้จับงูนะครับทำไม่ยาก ให้ดูดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่ รูปทรงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ด้าม นะครับ เอาไว้กด เดี๋ยวสาธิตให้เบิ่งพี่น้อง นะสมมุตินะครับ ส่วนสายยางนี่เป็นตัวงูนะครับเราก็ใช้ตัวเนี้ยกดเข้าไปที่คอของงูนะครับ ที่หัวของงู แล้วก็ใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบเหยียบไว้นะครับ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ย กำที่คอของงูนะครับ ประโยชน์ของมันมีอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตะขอนี่คือ เอาไว้เกี่ยวครับผมเนี่ยเกี่ยว ถ้าเป็นงูก็จะเกี่ยวอย่างนี้ เกี่ยวนะครับ เนี่ยเกี่ยวงูนะครับ โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์ครับพี่น้องครับเอาเอาไว้พอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมและกดติดตามและกดถูกใจครับผม ถ้าชอบกดถูกใจ ถ้ารักก็กดแชร์ขอบคุณครับ สวัสดีครับ